ไปคุณผู้ชมไปขอพรกับพระสิวลีปางเทพทันใจหนึ่งเดียวในประเทศไทยใครเคยเห็นบ้างอยู่ที่ไหนตามไปเลย
อุ๊ย
นี่ค่ะมาที่นี่กันก่อนนะคะวัดบ้านกล้วยหมู่หนึ่งตำบลวังยาวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
โอ้สุพรรณบุรี
จ้าชาวบ้านที่นี่จ้าส่วนใหญ่นะคะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงแล้วก็มอญนะคะซึ่งเขาจะมีความเชื่อความศรัทธาศาสนาพุทธอยู่แล้ว
ครับ
นับถือศาสนาพุทธอยู่แล้วรวมถึงประชาชนนักท่องเที่ยวก็จะเดินทางมากราบไหว้ขอพรสักการะบูชาหลวงพ่อพระศิวลีปางทันใจหนึ่งเดียวในไทยที่นี่ค่ะนี่เห็นไหม
ฮะ
สังเกตปางทันใจคืออะไร
นี่
จะมีนิ้วชี้ออกไป
อารมณ์เหมือนเทพทันใจ
ถูกต้องแล้วนะคะความสูงนะคะอยู่ที่ประมาณสักสองเมตรได้ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถของวัดนะคะและที่ผ่านมานะเขาว่ากันว่าชาวบ้านเนี่ยได้โชคได้ลาภจากที่นี่ไปบ่อยครั้ง
อา
ก็เลยทำให้บอกกันไปปากต่อปากและมีคนมาขอพรกันไม่ขาดสาย
เออ
โดยเฉพาะนี่ค่ะคุณ
อา
การเสี่ยงเซียมซีมีคนมาเขย่าเซียมซีกันเยอะมากแต่ละคนก็ได้ติ้วอะไรกันไปที่แตกต่างกันออกไปแต่ตอนนี้ได้หลายติ้วมันก็จะเวียนหัวสักนิดนึง
อืม อา อา อาติวติวติว
อ่ะตอนนี้ได้สองติ้ว
อา
มันก็จะติ้วติ้วถ้าสามติ้ว
เออ ไป
ติ้วติ้วติ้วและถ้าสี่ติ้ว
เออ อาตีติ้วเลย
เอาเอาแค่นี้พอมันจะติ้วไป
โอ๊ย อ้าวแต่อย่างงี้นะคุณผู้ชมคนก็มีความเชื่อเนาะไหนๆก็ไปแล้วอยากได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาไง
ค่ะ อืม ถูกต้องนี่วิธีการขอพรก็คือให้นำศีรษะของเราไปจรดที่ปลายนิ้วของท่านแล้วก็อธิษฐานขอพรนะคะ
ครับ
จากนั้นสถานีต่อไปก็คือไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมปางประธานพรองค์ใหญ่องค์นี้ขนาดสูงถึงเก้าเมตรเลยนะ
เอ๊ ครับ
คนที่มาขอพรสมหวังเนี่ยเขามักจะนำดอกไม้เนี่ยแหละค่ะมาถวายเจ้าแม่กวนอิมเป็นประจำเลยทางด้านเจ้าอาวาสท่านก็บอกว่าพระศิวลีเถระเนี่ยนะคะเป็นพระอรหันต์ที่ได้รับการยกย่องเป็น เอ่อเอกตทักขะนะคะผู้เป็นเลิศในทางผู้มีลาภมากคนไทยเนี่ยเชื่อว่าผู้ใดได้บูชาพระศิวลีเถระแล้วจะได้รับโชคลาภนะคะ
อืม ครับ
ส่วนปางนี้เกิดขึ้นจาก
จาก
การนิมิตฝันว่าได้มีโยมท่านหนึ่งนำพระศิวลีและเทพทันใจที่อยู่ประเทศเมียนมาเนี่ยค่ะมาถวายพร้อมๆกัน
อืม เออ โอ้
ท่านก็เลยเกิดไอเดียอ่าเรา มีพระศิวลีและเทพทันใจก็เลยนำมาผสมผสานกันเป็นพระศิวลีและเทพทันใจเป็นศิลปะแบบผสมผสานออกมาเป็นพระศิวลีปางทันใจค่ะ
เฮ้ย โอ้ถ้าเป็นภาษาสมัยใหม่นะเอามา mix เอามารวมเวอร์ชันกัน
ค่ะ ใช่เอามา merge กัน
เอามา merge กัน
เอามาอะไรอีกดี collaboration กัน
เอามาเอามาฟิวชั่นกัน ป๊าบออกมาเป็น
เป็นพระศิวลีปางทันใจ
โอ้โฮสุดยอด
ที่นี่หนึ่งเดียวในไทยเพราะว่าไม่เหมือนใครมาก่อนเลยนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ท่านเองก็อยากจะเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนเองเดินทางเข้าวัด
หนึ่งเดียวด้วย เออ อ๋อ
แล้วมันก็จะเหมือนเป็นจุดสำคัญที่ประชาชนได้รู้แล้วอยากจะเดินทางมาที่วัดมันก็เหมือนเป็นการสอดแทรกธรรมะนะคำสอนแล้วก็ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานั่นเอง
อืม เฮ้ย